เออ Keng Harit ครับ
วันนี้มาล้างคุณ Keng Harit เหรอ
มา Keng Harit ฮะ
อ๋อ
อเล็กคิมอยู่ในโรงครับเออรอทุกคนเข้าไปดูอยู่ครับ
โอ้ย
เขาบอกว่าอเล็กกินซิกแพคเยอะมากเลยค่ะ
ว้า
จริงไหมคะ
จริงฮะอเล็กคิมพี่แม็กดีมากแต่เก่ง Keng Harit อาจจะยังตอนนี้
พี่แจ๊คก็ดูแล้ว
ว้า ปล่อยแล้วตรงนี้ลูก
เป็นเป็นไงบ้างหลายคนบอกว่าที่เก่งบอกว่ามันหนักมากเขาบางคนก็ได้ดูแล้วบอกว่าเออมันก็
ครับ
เออมันหนักจริง
หนักจริง
มันมันหนักมากฮะมันเป็นช่วงช่วงที่แบบ รู้สึกว่าท้าทายที่สุดในชีวิตแล้วฮะเป็นช่วงที่แบบถ่ายเขมจิราไปด้วยฮะแล้วก็ถ่ายภาพยนตร์ไปด้วยแล้วก็ mission อย่างหนึ่งที่พี่เติ้ลให้มาตอนที่แบบเริ่มโปรเจกต์เลยคือเรื่องเรื่อง body นี่แหละ
วันนี้ต้องเป๊ะ
ใช่แล้วมันเป็นช่วงที่แบบเราถ่ายแล้วก็ต้องเข้าฟิตเนสด้วยใช่ก็รู้สึกว่าเหนื่อยนิดนึงครับ
แสดงคนดูเรื่องนี้ต้องได้ดู body Keng Harit เต็ม
เต็มเต็มฮะเพราะครึ่งเพราะครึ่งอืม เกือบเกือบ
ๆเออ
ได้ได้ดูเต็มเต็มครับ
เออ
ครับผมใช่ฮะ
อะไรมันยากกว่าการกว่าการการ body หรือว่าจะต้องเป็นอเล็ก
ครับ
อะไรคิม
ที่ต้องไปเรียนเต้น
เอา
โอ้
ปิงปองมาดิ
ยากทุกหมดทุกอย่างทั้งหมดเลยฮะก็ ไม่ว่าจะเรียนเต้นหรือเรียนร้องเนี่ยเป็น skill ที่แปลกใหม่สำหรับเก่งมากคือหลายคนอาจจะมองว่าเก่งกับร้องเพลงอยู่แล้วเก่งชอบร้องเพลงอะไรแบบนี้แต่เก่งร้องเพลงช้ามาตลอดอันนี้เป็นเพลงแบบเพลงเร็วอะไรแบบนี้เรื่องการเต้นก็ วงผู้ใหญ่ก็เดบิวต์ไปแล้วทุกคนก็
วงใคร
วงผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ อ๋อ
แต่แต่จริงๆแล้วก็เต้นแบบเต้นสนุกเต้น joy ๆกับพี่ๆอันนี้แบบเป็นการเต้นจริงจังที่สุดในชีวิตแล้ว
อะไร
อืม
แต่ว่ามีหลายอย่างในเรื่องนี้ที่ท้าทายเรามาก
ครับ ครับ
สำหรับเก่งอะไรท้าทายคุณ
ท้าทายมากที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
เออในเรื่องเนี้ย
เอ่อเรื่อง body ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวครับอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เราถ่ายเขมจิราไปด้วยแล้วเราก็ต้อง ต้องปั้นหุ่นไปด้วยแล้วเราก็ต้องแบบถ่ายภาพยนตร์ไปด้วยใช่ฮะ
แต่ในเขมจิราเรา
จริงๆหุ่นมันต่างกันไหมหุ่นในเขมจิรากับหุ่นในดีว่า
ครับ ค่อนข้างต่างกันครับเพราะว่าอย่างหุ่นที่เป็นไอดอลเขาก็จะมีความแบบ lean lean มีความแบบ ความแบบ K-pop T-pop อะไรแบบนี้ก็จะมีแบบหุ่นที่แบบเป็นนักเต้นอะไรแบบนี้ฮะเพียวแล้วก็คล่องแคล่วอะไรแบบนี้แต่หุ่นพ่อครูก็จะมีความหนาอะไรมันก็เป็นช่วงที่แบบคาบเกี่ยวกันแล้วเราก็ต้องแบบ
เราไม่ต้องเต้นคือสบาย
balance
ไม่นะครับ
เอาก็ต้องออกมา
ประสบการณ์จาก
ก็
เป็น body
ผู้ใหญ่
ก็ถ้ามากที่สุดก็น่าจะเรื่องหุ่นนะลองมาก็เรื่องการเต้นนี่แหละ ใช่ฮะ
แสดงว่าเรื่องนี้ได้ลองทุกอย่างที่ไม่เคยทำเลย
ทุกอย่างนะใช่ทุกทุกอย่างจริงๆ
เราเราเราเคยคิดไหมพอเราเริ่มแสดงไปเรื่อยๆถามเราคิดไหมว่าพี่เติ้ลเอาเรามาทำอะไร เพราะทุกแต่ละอย่างมันดูไม่ใช่เก่งเลย
ครับ ตอนแรกตอนแรกผมผมก็คิดว่าผมจะมาอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมจะมาตบมุกกับพี่ปิงปองกับพี่แบบกับนุนิวกับพี่นินิวพี่แจ๊กกี้อะไรแบบเนี้ยแต่พอมาแล้วโอ้โหมันมันลึกกว่านั้นนะ เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ครับ
เฮ้ยเร็วไว้ครับคุณแม่
ทำไมครับคุณแม่
ใช่ครับ
มีการมีการจะแจ้งแม่แม่ให้ดูว่าเข้าไปแล้ว
ต้องเจอเก่งหฤษฎ์แบบไหน
ครับ
ลูกเราโตแล้วเออเก่งโตแล้วครับแจ้งแม่แม่
ครับผมก็เก่งก็โตตามวัยเก่งแหละฮะก็ฝากคุณแม่รับมือให้ทันด้วยฮะ
เฮ้
ว้า
ย แม่ต้องเตรียมพร้อมไงบ้างเนี่ยแม่ยังไม่ดูเลย
ครับผม เตรียมพร้อมยังไงล่ะฮะก็จริงๆเตรียมใจแล้วกันฮะใช่ปล่อย
อ่า
ต้องเจอกับอะไรล่ะลูก
จอย ครับผม
ต้องเจอกับอะไรล่ะลูก
เจอกับทุกอย่างเลยฮะใช่เจอกับรอยยิ้ม
เออ
นี่เพราะว่าเป็นหนังที่ทุกคนน่าจะ มีแต่รอยยิ้มอ่ะเพราะเก่งเก่งเข้าไปอ่าน feedback แล้วดูแบบทุกคนแบบว่าเป็นหนังที่ ดีมากเลยที่แบบมาใน timing นี้อะไรแบบนี้เพราะว่ามันรู้สึกว่าส่งท้ายปีก็น่าจะแบบมีแต่รอยยิ้มให้กับทุกคน
เก่งยากไหมด้วย character ของเรามันต้องนิ่งตลอดเวลาแต่คนรอบข้างเขาไม่ใช่คนนิ่งเนี่ย มันมันต้องทำยังไงมันต้อง
เออต้องมีสมาธิแค่ไหน
ตึงตึงตึงหน้าหรือว่าต้องแบบ ให้หน้าเรานิ่งแบบเป็นอะไร
มันก็ต้องเม้มหน่อยอะครับมันก็จะบางทีแบบถ้าพิงปองเล่นมุกอย่างก็ต้องแบบ อะไรแบบเนี้ย
คือตลอด
พยายามฮึบตลอดเวลาเพราะ
มี take มี take บ่อยไหม
เยอะฮะ
หรือหรือใครหรือใครที่มันท้าทายเราชอบมาชอบมา
ใครเป็นคนทำ เออใครเป็นคนทำที่
ชอบมาแหย่เราให้เราหลุด
พี่ปิงปองฮะ ใช่พี่ปิงปองเขาแบบเขาจะแกล้งเราตลอดอ่ะเขาเป็นคนแบบน่ารักแล้วแบบขี้แกล้งอ่ะถ้าถ้าทุกคนได้เห็นตามพี่ปิงปองแบบเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยเป็นคนที่แบบน่ารักชอบแบบ up energy ให้เราตลอดก็จะชอบแกล้งอ่ะเราก็ต้องฮึบไว้เราเป็นคนเส้นตื้นด้วยฮะ ใช่ฮะ
แต่เขามีหลายฉากที่เขา improvise เอง
ครับ
แล้วเรารับมือยังไงตอนที่แบบโดนเขา improvise ไว้เหมือนในบท
เราก็พยายามโฟกัสในในสิ่งที่เราเป็นแหละฮะเออ ก็
โฟกัสในสิ่งที่เราเป็น
ใช่เจ็บ
โฟกัสในสิ่งที่เราเป็นโฟกัสในสิ่งที่แบบเรากำลังทำอยู่ฮะ
เคยคิดอยากจะแก้
keep keep character ไว้ครับ
เคยอยากคิดอยากจะแก้เอาคืนไหม เวลาเขาแบบ improvise ใส่
หรือว่าหรือว่าอยากให้ตอนจบเราสะดุดล้มตกบันไดแล้วเรา
มีมี
ไปเลยดีกว่า
ฉีกฉีก
เอา
หายไปเลย
เคยคิดมั้ย
จริงๆจริงๆถ้าหน้าเฟซเนี่ยจะไม่ค่อยแกล้งพี่ปิงปองนะแต่หลังเฟซเนี่ยจะชอบแกล้งอ่ะชอบชอบเข้าไปหยอกพี่ปิงปอง
เดียว
มันมันเขี้ยวเขาเขาน่ารักไงพี่ปิงปอง
ทำไม
อันนี้แหละพี่ปิ๊งปองอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเก่งแกล้งไง
ครับ
เขาอาจจะรู้สึกดี
รู้สึกดีแหละ
เออ แต่อย่างแต่อย่างใน teaser ล่าสุดที่ถ่ายแบบแต่ละคนบอกว่าเราเป็นความสดใสของกองเพราะทุกคนจะหยอดเรา
ครับ ครับ
จะแบบว่าเออ
เรารับมือทันไหมในรูปรูปการหยอกการจีบเขาอะ
เออเป็นไงบ้างพอเขามาหยอดแต่ละคน
ผม ผมก็ผมก็คิดว่าผมผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบสามารถ entertain พี่ๆได้เหมือนกันนะ คือทุกคนอาจจะมองว่าพี่ปิงปองนุนิวพี่นินิวพี่แจ๊กกี้แบบเป็นคนที่แบบ
เออ
energy เยอะอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็มี energy ของเราเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเราก็น่าจะแบบทำให้ทุกคนยิ้มได้เหมือนกัน
การ entertain ของเก่งที่ entertain พวกพี่เขาคือ
ครับ ยืนนิ่งๆเลยฮะให้ทุกคนมาเล่นด้วย
ให้เขา
หรอ
ให้เขาต่อ
เนี่ย
ทุกคนมาวอลแวร์
ให้มาตอ แต่ให้ทุกคนมามองแม่
ใครใครต๊อกเก่งสุดในสี่คนเนี่ยใครต๊อกเก่งสุดแต่ละคนต๊อกยังไงดีกว่า
เออเลิศเลิศเลิศ
พี่นินิวอะ
อันนี้เขาต๊อกยังไง
อ่า
ครับ ก็พี่นินิวก็จะเป็นแบบสายหวาน
อ่า
อ่าก็จะแบบเดินเข้ามาแบบเขินๆหน่อยแบบ
เออ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเออเอ
ตัวเล็กเหรอ
อะไรแบบเนี้ย
อ
ทุกวันเลยเหรอทุกวันตั้งแต่นี่
ใช่ แทบแทบจะทุกวันเลยอะ
เออเราได้ซึมซับอะไรตรงนั้นของพี่เข้ามาแบบมาใช้ไหมคะไม่ไม่ไม่
ครับผม ครับ
อะไรวะ
ไม่ได้ใส่หวานสิใส่แบบจีบใส่หยอดใส่
อะไรวะ
ครับ
อะไรวะเออ
อะไรอย่างเงี้ย เออมีไหมไหมคะ
เราก็ทำให้เรารู้ว่าบางทีเราก็ต้องนิ่งแล้วหวานบ้าง
อ้าวโอ้ย
อ๋อ ยังไง
แล้วเรา
ยังไงเราเราพาพี่เอา
เริ่มละเริ่มละ
skill ให้ดูสิ
ครับ
เออเออ
ว่ามันหวานยังไง
ก็เดี๋ยวนี้ถ้าเราเจอแบบคนที่เรา อยากเล่นด้วย
เออ
อ่า
หรือ
เออ
อ่า
ว่าแบบคนที่เราชอบเราก็จะแบบ
เออ
จริง
เออ
ถ้าหนึ่งก็น้ำปิงบ่อยปะ
เออทำอย่างนี้บ่อยป่ะ
มุกนี้เคยใช้กับน้ำปิง
ครับ
เออ
ปะ
เออ
ไอ้ท่านี้
มุกนี้ใช้กับน้ำปิงไม่ได้ฮะ
โอ้
อ๋อทำไมคะ
เขาหวานกว่าเหรอ
ครับ
เขา
ก็หวานกว่า
หวานกว่า
เขาหยอดแรงว่ะ
อันนั้นอันนั้นต้องแบบวอลแวร์เลย
โอ้
วอแวร์
ถึงเนื้อถึงตัวเลยเหรอ
ยวอแวร์
งอแงเจอวอ
ได้เลยเหรอ
เราต้องวอแวร์
แวร์
ครับ
ยังไงอะคะไม่เห็นเลย
ครับ energy เขาก็จะต่างกันนะมันมันต้องแบบอีกอีกยิงไม้ตายหนึ่งฮะ
อ่า อ่าเมื่อกี้เป็นมีนิวแล้วมี
ใช่
ปิงปองอ่ะพี่
ปิงปองปิงปอง
พอ
ปิงปอง
ครับ
เป็นยังไง
เอามาเวอร์ชันไหน
เขา เขาลุกยังไงกับเรา
พี่ปิงปองก็จะเป็นแบบ เป็นสายแบบสายบุกนะเขาก็จะแบบเขาชาร์จเลยอะไรแบบนี้
เออ
คือถึงเนื้อถึงตัวเลยเหรอ
ก็ไม่ถึงเรื่องตัวเป็นคนที่แบบ
วิ่งชน
วิ่งวิ่งชนแล้วแบบมัน
ล้มเลยเหรอ
เขาชอบอุ้มนะเออ
เป็นคนที่แบบเข้ามาเล่นด้วยแล้วก็แบบยิงมุกใส่เราเลยอะไร
อ่า
จำจำมุกได้ไหมคะมีจำมุกเอามาใช้บ้างไหม
ไม่ยากอ่ะมุกพี่ปิงปองแบบ
เขาเป็นคนไทยใช่ไหมไปเรื่อย
ต้อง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 รอพี่ปิงปองมาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาน่าจะมาเดี๋ยวเขาให้แบบเขาเล่นให้ดู
อ่าเดี๋ยวให้เล่นให้ดูอ่า
อ่าแล้วพี่แจ็คกี้แจ็คกี้
แจ็คกี้
พี่แจ็คกี้เหรอฮะพี่แจ็คกี้ก็จะเป็นสายนิ่ง ครับผมสายนิ่งถ้าถ้าแบบเพื่อนๆแบบตามพี่แจ็คกี้ก็จะตามนี่พี่แจ็คกี้ก็แบบอุ้ยแบบ เมื่อกี้แบบ น้องแบบน้องเล่นกับฉันนะ
อ๋อขิงขิง
ไม่ใช่เธอ สาย
เกทับ
เออ
ขิง
เกทับรอบข้าง
เกทับไหว
ตัว
กลางอาณาเขตไว้เลย
ครับผมใช่
อ่ะแล้วนั่นนิวล่ะพี่นึกภาพนิวไม่ออก
รู้นิวรู้นิว
แล้วนิวนี่สาย soft สุดเลยฮะ
อ่า
น้องน้องก็จะแบบดูพี่ๆฮะเสร็จปุ๊บน้องก็จะแบบ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า นางเอกมาตอนสุดท้าย
โอ้
อ่า
นางเอกมาตอน
โลกโลกละ
นุ่นนิวจะนุ่นนิวจะแบกเข้ามาขิงเลยว่า
เออ
อันเนี้ยคือน้องของดูมันดิ
อ่า
อ๋อ ปกป้องเหรอปกป้อง
ปกป้องปกป้องนุ่นนิวจะแบกเข้ามาเลย
แล้วทำได้ไหมปกป้องเราได้ไหม
ถือไพ่เหนือกว่า
ถือว่าเหนือกว่า
แล้วปกป้องเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
คือ
ครับ
ถือไพ่เหนือกว่าว่าเราอยู่ไพ่เดียวกันไปเลย
ครับว่านี่คือแบบ ว่านี่คือแบบอันนี้คือ คือพี่ของฉันอยู่ดูมันดี
เก่งรู้สึกไงว่าเมื่อกี้น้ำปิงบอกว่าเขาไม่เคยทำอะไรเงี้ยพอเราได้ดูหน้าเซตเราได้ดูเขาเล่นในกอง
ครับ
เราอึ้งกับความเป็นนิวไหมหรือว่าใช่เหรอ
อึ้งอึ้งฮะเพราะว่า อย่างอย่างที่เก่งเคยบอกว่า เท่าที่เก่งสัมผัสอยู่กับนุนิวอ่ะนุนิวเป็นคนที่แบบค่อนข้างสาย soft ค่อนข้างที่แบบเป็นคนแบบน่ารักแล้วก็ถ่อมถ่อมตนอะไรแบบนี้ฮะแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ย เก่งรู้สึกว่านุนิวกำลังเรียนรู้กับพี่ปิงปองพี่นินิว
พยายาม
พี่แจ็คกี้อยู่
ก็คือสังคมหล่อหลอมนุนิวเหรอ
สังคมหล่อหรอ
เป็นยังไงบ้างเราตกใจในสิ่งที่นุนิวแสดงกับพูดเลย
เราจะ ถ้าเราเจอสังคมแบบนี้เราจะห้ามนิวไหม
ครับ ก็ ก็จริงๆเป็นอีกหนึ่ง part ที่รู้สึกว่า เป็น part ที่น่ารักเหมือนกันนะเป็น part ที่เห็นนุนิวแบบ ทำทุกอย่างกล้าทำทุกอย่างแบบสามสองหนึ่งก็คือทำเลยอะไรแบบนี้ฮะใช่ฮะ
อืม พอเราจะรู้จักกับเขาเราคิดว่าเขาเป็นนุนิวจริงๆหรือเขาเป็นใน character คอปเตอร์
เป็นคอปเตอร์จริงๆฮะใช่เพราะว่านุนิวเป็นคนที่แบบถ่อมตัวเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็น เป็นมหาชนอ่ะเป็นแบบทุกคนที่แบบทุกคนรักอะไรแบบนี้ใช่
เราเราเคยเห็นร่างร่างแบบนี้ในในชีวิตจริงไหม
ร่างกรี๊ดอะ
ไม่เคยเลยอ่ะ
ที่เขาเก่งเคยเห็น
ผมไม่เคยเห็นนุนิวกรี๊ดเลย
ไม่เคย
แต่ในเรื่องเห็นได้ยินใช่ไหมเขากรี๊ด
ใช่
เออ
ตกใจไหมว่า
ในเรื่องกรี๊ดแบบกรี๊ดจนแบบ
ขึ้นเสียง
เจ็บเจ็บคออ่ะใช่
หมายถึง รู้เจ็บคอหรือไม่เก่งเจ็บคอแทน
เก่งเก่งก็มีบ้าง
เก่งก็คิดเหรอ
ครับเก่งก็กรี๊ดเหมือนกัน
พี่เก่งคาดหวังกับเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
ครับ
เพราะอย่างไรคนดูเราก็บอกว่าน่าจะร้อยล้านได้ไม่ยาก
ครับ คาดหวังกับเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างใช่ไหมฮะเก่งเลยอย่างที่บอกว่าเก่งเป็นคนที่เก่งทำงานเก่งรู้สึกว่าเก่งเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากๆคือเรียกได้ว่า เป็น challenge ที่แบบท้าทายที่สุดในชีวิตแล้วที่แบบต้องแบบโฮทุกอย่างแล้วก็ balance ทุกอย่างให้ดีที่สุดเลย ก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วฮะแล้วก็เก่งเชื่อว่าภาพยนตร์ที่ดีก็ จะมีคนที่แบบ support ก็ยังไงขอฝากพี่ๆทุกคนด้วยฮะเป็นภาพยนตร์ที่ มีความสุขแน่นอนถ้าดูในปีนี้ครับผม มีแต่เสียงหัวเราะมีแต่แบบสิ่งดีๆมีแต่ energy ดีๆในเรื่องนี้ฮะใช่
เพราะหนังเรื่องที่แล้วที่เก่งเล่นไว้ก็ทะลุร้อย
ครับ
ไปไกลหนังเรื่องนี้ จะไปอีกไกลไหมคะ คาดหวังแค่ไหน
ก็ หวังหวังหวังว่าจะทำถึงตามเป้าที่แบบพวกเราวางไว้ใช่ครับ พันด้วยครับ
เพราะหลายๆคนพูดว่าเก่งเก่งเก่งสมชื่อ
ครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
แหม
รู้สึกไงบ้าง
บินแล้ว
ไปแล้ว
ไม่เพราะหลายคนพูดอย่างนี้จริงๆว่าเออคุณเก่งเก่งสมชื่อไง
ครับ เออ เก่งว่า ก็น้อมรับคำชมจากทุกคนครับน้อมรับแล้วก็ดีใจดีใจที่แบบทุกคนแบบชมเราด้วยด้วยคำนี้ตลอดเก่งเก่งผมชื่ออะไรเนี่ยแต่เก่งเก่งเชื่อว่าเก่งกำลังทำงานในสิ่งที่เก่งรักอยู่ครับแล้วก็ทำงานกับ energy ดีๆกับคนที่แบบดีๆรอบตัวเลยฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเก่งว่าโอกาสเก่งเก่งมาในจังหวะที่แบบโอกาสที่ดีมากๆเลยฮะตั้งแต่แบบตั้งแต่โปรเจกต์แรก กีฬาจนถึงดีว่าราวีเก่งรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบ มีแต่เรื่อง challenge ให้เราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเลยฮะรู้สึกว่าโตโตขึ้นมากๆเลยครับก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบ support นะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนใช่ครับ
อ่ะฝาก
อ่ะสุดท้ายแล้ว ALEXKIM ฝาก
ฝากอะไรคิมนะ
ขอ
อเล็ก
ฝาก
เล็ก
คิมอเล็กคิมฝาก
เวอร์ชันอะไรคิ อยากจะทำสถิติใหม่ว่าเล่นหนังสองเรื่องทะลุร้อยล้านแล้วสองเรื่องไหมฟังเลย
แบบอเล็กคิม
แบบอะไรคิม
เออ เออ อะไรคิมนะครับก็เออ ฝากทุกคนนะครับก็ที่ว่าลาวีก็เออ ใช่แล้ว วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็เออฝากด้วยนะครับเจฟู
เออ
แล้วสงสารพี่เก่ง เหมือนเหมือนแกอ่ะเอาพี่เก่ง
ถ่ายรูปค่ะ
อ่ะพี่เก่งนะอ่ะพี่เก่งก่อนนะพี่
ทำใจฟูเออ อ่ะเหมือนในเรื่องที่ส่งหัวใจอ่ะ
เออ